สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแอดมินมีโมทีฟลายดอกนี้มาฝากกันนะคะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ แอดมินก็ถักมาได้แบบนี้แล้วนะคะ สำหรับไหมก็ไหมคอตตอนนะคะ เทียบเท่าเบอร์สิบหกนะคะ แล้วก็เข็มก็ใช้เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะคะ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะคะ แล้วก็มีกรรไกร นะคะทุกคน นี่ค่ะ มันก็จะเราก็จะเริ่มตรงนี้ก่อนนะคะ โดยการปกติเขาจะใช้เป็นแบบว่าเมจิกริงนะคะ แต่ว่าแอดมินใช้โซ่ดีกว่ามันทนด้วยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องมาเก็บไหมทีหลังนะคะ เนี่ยค่ะ โซ่แปดนะคะ แล้วก็ทำ นี่ค่ะ เราก็จะเดินขึ้นเส้นแบบนี้ แบบนี้ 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 แบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ลงมาแบบนี้ แบบนี้นะคะ จะมีทั้งหมดแปดกลีบนะคะ นี่ค่ะ แปดอันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันเลยนะคะ นี่ค่ะ แอดมินทำโซ่แปดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ แล้วก็ทำสี่ แบบนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จเพื่อนๆทำโซ่สามเป็นหลักแรกนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม ทำ F โดยที่ยัง โดยที่ยังไม่รวบหมดนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปทำโซ่แปด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ แล้วก็นับขึ้นไปโซ่ที่สอง หนึ่ง สอง แล้วเพื่อนๆจิ้มโซ่ที่สาม อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ พอทำแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ทำโซ่สอง อย่างนี้ค่ะ มันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ ก็ทำแบบ แบบนี้นะคะ ทำสามหลัก นี่ค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ดึงไว้ก่อน หลักที่สอง หลักที่สาม แล้วก็รวบพร้อมกันแบบนี้ แล้วต่อไปก็โซ่แปด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็นับขึ้นไป หนึ่ง สอง แล้วเพื่อนๆจิ้มโซ่ที่สามแบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำสี่ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้เลยนะคะ เราจะทำทั้งหมดแปดหลักนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปกันค่ะ มาค่ะ มาต่อกันนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้ว เพื่อนๆทำ C ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ทำ C แบบนี้ แล้วเพื่อนๆทำโซ่หนึ่งนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดแปดนะคะ นี่แบบนี้ พอทำโซ่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆทำ สอง เอ็กซ์ ในช่องนี้ หนึ่ง สอง อย่างนี้ค่ะ พอสองแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บ เพื่อนๆทำ T T ก็คือพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็รวบหมดแบบนี้นะคะ แล้วต่อไปทำ สี่ เอฟ ในช่องเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ พอได้สี่แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปทำโซ่สองขั้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำ สี่ เอฟ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอได้สี่แบบนี้เสร็จแล้วก็ทำ T นะคะ อย่างนี้ค่ะ ได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จตรงนี้เราจะทำ สอง เอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง นี่ค่ะ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง T สี่ F โซ่สองขั้น สี่ F หนึ่ง T แล้วก็ สอง เอ็กซ์ อย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ จนครบทั้งหมดแปดกลีบนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ทำ สอง เอ็กซ์ อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปก็ หนึ่ง T แล้วก็ต่อไปก็ สี่ F หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ แล้วก็โซ่สองขั้น สี่ F หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ T แล้วก็ สอง เอ็กซ์ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ สำหรับไหมตรงนี้ที่เหลือมาเราก็ตัดทิ้งเลยนะคะ ถ้าเราทำเมจิกนะคะ เราก็จะต้องมาเก็บแล้วต้องมาดึงรูดให้มันนั่น แล้วก็เก็บเสียเวลาทำแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะทำเพื่อนๆทำไปนะคะ พอเราถักมาถึงจุดเริ่มต้นแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ที่เราทำโซ่หนึ่งไว้นะคะ เพื่อนๆทำ C อย่างนี้เลยนะคะ ปกตินะคะ ถ้าทำ C เสร็จแล้วอย่างนี้นะคะ ทำโซ่หนึ่งแล้วเพื่อนๆก็ตัดไหมเลยนะคะ แล้วก็มาเริ่มตรงนี้ แต่ว่าแอดมินไม่ไม่ตัดนะคะ แอดมินบอกว่าเสียเวลา แอดมินจะทำแบบนี้เลยนะคะ ก็คือทำ C เสร็จแล้วก็ทำ C จนถึงจนถึงตรงกลางนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆสะดวกจะตัดแล้วก็มาเริ่มตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นก็ได้นะคะ แต่ว่าแอดมินทำแบบนี้ C แบบแบบแบบนี้เลยนะคะ เอาให้ครบทุกหลักแบบนี้ อย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้ แล้วก็จุดกึ่งกลางเลย อย่างนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ทำโซ่สามเป็นหลักแรก หนึ่ง สอง สาม แล้วทำโซ่สามเพิ่มเพื่อเป็นโซ่ขั้นนะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ทำ F หลักที่หนึ่ง โซ่สามขั้น แล้วก็ F อีกนะคะ จะทำทั้งหมดทั้งหมดสี่หลักรวมกับที่เราขึ้นต้นโซ่ไว้ด้วยเป็นสี่นะคะ โดยการใช้โซ่สามขั้นอย่างนี้นะ นี่ค่ะ ก็จะได้สี่หลักแบบนี้ตรงกลางนะคะ ทุกหลักเลยนะคะ จะทำแบบนี้นะ แล้วก็ต่อไปก็โซ่สี่ แล้วก็ทำ F ตรงกลางนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้ แล้วต่อไปก็โซ่สามขั้น แล้วก็ทำ F โซ่สามขั้น F โซ่สามขั้น แล้วก็ F อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่สี่ แล้วก็โซ่สามขั้น แล้วก็ F โซ่สามขั้น F โซ่สามขั้น แล้วก็ F นะคะ แล้วตรงนี้โซ่สี่นะคะ โซ่สี่ ตรงนี้โซ่สามนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ นี่ค่ะ เราถักมาถึงตรงนี้แล้วนะ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้น เราก็นับไปโซ่ที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วเพื่อนๆทำ C อย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ พอได้ C แบบนี้เสร็จแล้วเพื่อนๆทำ C อีกครั้งหนึ่ง ให้มันอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆทำโซ่สามเป็นหลักแรกอย่างนี้ แล้วก็ทำ สอง F โดยการรวบพร้อมกันนะคะ F ที่หนึ่ง F ที่สอง ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็รวบพร้อมกันก็จะได้ทั้งหมดสามหลัก แล้วทำโซ่สามขั้น แล้วตรงนี้นะคะ เราจะทำ จะทำแบบนี้นะคะ สามอันอยู่ในช่องเดียวกันอย่างนี้ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ในช่องเดียวกันนะคะ นี่ พอได้แบบนี้เสร็จก็ทำเหมือนเดิมนะคะ นี่ สาม F โดยการรวบพร้อมกัน หลักที่หนึ่ง แล้วก็โซ่สาม อ่ะเกิน แล้วก็ทำอีกนะคะ สาม เอฟ โดยการรวบพร้อมกัน นี่ค่ะ หรือเขาจะเรียกว่า bubble ใช่ไหมคะ bubble นี่ ก็แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็รวบพร้อมกันนะคะ แล้วก็โซ่สาม แล้วช่องนี้ก็เหมือนเดิม หนึ่ง bubble นะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้นะคะ หนึ่ง แล้วตรงนี้สามนะคะ แล้วตรงไป เราก็จะมารวบพร้อมกันตรงนี้เลยนะคะ นี่เชื่อมติดเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็รวบพร้อมกัน นี่ค่ะ มันก็จะติดกันแบบนี้ พอติดกันแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็โซ่สาม แล้วตรงนี้ก็ทำสาม bubble นะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็โซ่สาม bubble ที่สอง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็รวบพร้อมกัน แล้วก็หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หนึ่ง bubble หนึ่ง สอง สาม แล้วก็รวบ แล้วก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็รวบพร้อมกัน แล้วก็เชื่อมนะคะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้ อย่างนี้เลยนะคะ ทำให้ครบทุกทั้งหมดเรามาดูกันแถวสุดท้ายนะคะ แล้วก็วิธีต่อนะคะ มาค่ะ นี่ค่ะ พอเราถักมาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้แล้วนะคะ นี่ เพื่อนๆก็ทำ ซี จุดนี้เลยนะคะ เชื่อมเลยนะคะ ก็จะได้ติดกันแบบนี้ นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปนะคะ เพื่อนๆก็ทำ ซี นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ไปแบบนี้ แบบนี้ไปให้อยู่ตรงกลางเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ พอได้แบบนี้ เราทำ ซี สองครั้ง ได้ตรงกลางแล้วต่อไปเพื่อนๆทำโซ่สี่นะคะ เอาให้รอบเลยนะคะ อันนี้คือแถวสุดท้ายนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ X หนึ่ง สอง สาม สี่ X หนึ่ง สอง สาม สี่ X หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ X นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ เอาให้รอบเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินทำมาถึงตรงนี้จะเราก็จะสอนวิธีต่อเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ x นี่ค่ะ สำหรับวิธีต่อนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม แอดมินจะเอาตรงนี้นะคะ ครึ่งหนึ่ง นี่ค่ะ ตรงนี้ ครึ่งหนึ่งของสี่ หนึ่ง สอง สาม แอดมินจะเอาทุกครั้งตรงกลางของตรงนี้นะคะ เอา เอาหลักนี้เป็น เป็นหลักนะคะ เนี่ยค่ะ เอา เอาหลักตรงกลางนี้เป็นหลักนะคะ นี่ก็เป็นหลักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีต่อกันนะคะ นี่ค่ะ แอดมินก็ถักมาได้แบบนี้แล้วนะคะ นี่ นี่ค่ะ มุม มุม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุมนะคะ คือตรงกลางนี้นะ แอดมินก็จะใช้โซ่สองนะคะ วิธีต่อนะ หนึ่ง แล้วก็สอง อย่างนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ นี่ค่ะ เราก็จะเอาหลังกับหลังชนกันนะคะ นี่ค่ะ หลังกับหลังชนกัน แล้วตรงนี้แอดมินต่อมาได้แล้วนะ แล้วก็มันจะมีเป็นแปด แปดมุมนะคะ หนึ่งมุม สองมุม สามมุม สี่มุม ห้ามุม หกมุม เจ็ดมุม แปดมุม เราดูตรงเนี้ยค่ะ ระหว่างเนี้ยค่ะ ดอกไม้ตรงนี้นะคะ นี่ แอดมินก็จะต่อไปอย่างนี้ก่อนนะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นับหนึ่ง สอง สาม ตรงกลาง นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตรงกลางก็จะเอาตรงนี้เลยนะคะ เอามุมนี้เลยนะ นี่ค่ะ โซ่สอง แล้วก็ทำ x แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ x ตรงนี้ กลับไปกลับมาโดยการเอาหลังชนกันนะคะ สอง พลิกมา นี่ค่ะ เห็นไหม มันก็จะอยู่ตรงกลางเหมือนกันเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ x แล้วก็โซ่สอง x แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง สอง x หนึ่ง สอง แล้วก็ x หนึ่ง หนึ่ง สอง x หนึ่ง สอง แล้วก็ x ไปเรื่อยๆ นี้ค่ะ คือตรงกลางแล้วนะคะ เราก็จะหยุดต่อนะคะ หมายถึงตรงนี้เห็นไหม ตรงกลาง อันนี้ก็ตรงกลางนะคะ แล้วเราก็เชื่อมแบบนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็ทำ x อย่างนี้ แล้วเราก็นับดูก็ได้ค่ะ ว่ามันมีกี่ช่องที่เราต่อนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทั้งหมด ห้า ช่องนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ ห้าช่อง แล้วก็ถักไปจนจบเลยนะคะ ในการใช้โซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ x หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ เกินไปหนึ่งเป็นห้าไม่ได้ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะคือจุดเริ่มต้นนะคะ แอดมินทำโซ่สองแล้วแอดมินก็ทำ F นะคะ F แบบสั้นๆ นี่ค่ะ ดึงแบบสั้นๆ ให้มันกะให้มันได้ประมาณเท่ากันกับโซ่สองอย่างนี้นะคะ แล้วแอดมินก็ตัดใหม่เลย อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ดูง่ายๆเลยนะคะ นี่ ตรงนี้คือจุดกึ่งกลางที่เราใช้ต่อนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแอดมิน mark ไว้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ที่เราจะไว้ต่อนะคะ คือจุดนี้ จุดนี้ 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 แล้วก็จุดนี้นะคะ อันนี้คือต่อนะคะ นี่ค่ะ ต่อนะคะ เอาไว้ต่อ มันก็จะได้ทั้งหมดห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้เลยนะคะ ก็เสร็จไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆก็เอาไปต่อยอดเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ แอดมินก็ถักมาได้ประมาณนี้ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเอาความยาวตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ เพื่อนๆจะใช้ เอ่อ จะใช้เสื้อขนาดไหนไซส์อะไรนะคะ แต่ของ ของแอดมินนะคะ จะขนาดเบอร์ M เบอร์ M กับเบอร์ L ใส่ได้นะคะ นี่ค่ะ ต่อมาแล้วก็จะสวยงามนะคะ ถ้าไปรีดด้วยยิ่งสวยเลยนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ต้องสีแดงนะคะทุกคน